เศษหินเศษปูนต่างๆครับ
สวัสดีครับมื้อนี้
อันนี้ก็
เช้าวันเสาร์นะครับ
เอาขอโทษหลายๆครับ
ตลาดบ้านหนองแก
เอาเคลียร์ออกทุกท่านเอาผลไปจุดนะครับเนาะ
ร้อยเอ็ดนะครับ
เอาได้สิมากับเคลียร์ออกเคลียร์ตับคือเก่าครับ
ควายก็กำลังเริ่มเข้ามาหลายนะครับ ช่วงนี้ ก็ซื้อขายกันดีนะครับมื้อนี้ วันเสาร์ตลาดบ้านหนองแกร้อยเอ็ด เบิ่งบรรยากาศกันนะครับ
ไปขายไป
สวัสดีครับไอ้
ครับผม
มื้อนี้ได้ ควายเผือกสาวมาเนาะ
เผือกขาวครับ
อายุเท่าไหร่หรอครับ
ปีน้อยๆนี่แหละครับปีสี่เดือน
ปีปีกว่านะครับปีน้อยๆสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสูงร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละครับเพราะท่านในวัดครับประมาณเอา
สูงร้อย ครับผมประมาณร้อยยี่สิบเก้านะครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดสี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับควายตัวนี้ ขวนจับดี เบื้องทางไทยครับ ควายแม่นะครับแม่สาว เปิดไว้สี่หมื่นเก้านะครับ
ใบหลอดพกครับ
ลูกตัวใดครับ
มังกรขาวครับ
ลูกมังกรขาวด้วยครับ อันส่งไม่พอ เปิดไว้ที่สี่หมื่นเก้าพันบาทได้ครับได้ปะ ฝากเบอร์เท่าไหร่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
หกสามสี่หก
หกสามสี่หก
หอยใหญ่ศรีละภูมิครับ
หอยใหญ่เสรภูมินะครับครับผมขอบคุณนะครับไอ้
ครับผม
ครับผม
เลี้ยงเก่าดีบ่มีหอยกะครับ
ต้นโตสีสีขาวชมพูขาวนะครับ กะบ่มี สนใจสนใจก็โทรมาต่อรองกับไอ้เราได้นะครับ
หลังเดือน
สวัสดีครับห้อยก้อย
สวัสดีจ้า
ได้หยังมาครับมื้อนี้ ไว้สาวน้อยเนาะโอ้คือเหลืองหุยๆดีว่ะ
สามหมื่นห้าห้องไอ้
ลูกลูกตัวไหนครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดตัวนี้
ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับ ตัวนี้ตัวเหลืองมีมีใบมีหลอดป่ะครับเอกสาร
มีมี
เอกสารครบแล้วครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าสูงเท่าไหร่เนาะแย่
ก็สิประมาณเมตรยี่สิบอยู่ละ ได้ปะได้อยู่ดอก
ได้อยู่ดอกร้อยร้อย ร้อยยี่สิบบวกอยู่ครับก้อยตัวนี้ ลูกบิ๊กเบิร์ดลูกสาวบิ๊กเบิร์ด เปิดไว้ที่เท่าไหร่ก็
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันบาทโอ้หนาไหม จักเดือนเหรอครับนี่ควายตัวนี้
ประมาณแปดเดือน
ประมาณแปดเดือนนะครับ ควายตัวนี้ เปิดไว้ที่สามหมื่นห้าโอ้ตัวเหลืองตัวงามดีนะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับ ตัวตัวนี้นะครับ
ตัวนี้สามหมื่นเก้าจ้ะ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเก้า
ตัวนี้ก็ฟันน้ำนม
สาวสาวฟันน้ำนม สูงเท่าไหร่ครับ สูงร้อยสามสิบบวกครับผมไว้ตัวนี้สูงร้อยสามสิบบวกนะครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าส่งฟรีร้อยกิโลนะครับ
จ้าบอกกันได้
ครับผมเบากันได้ส่งฟรีนะครับ ต้นโตดีครับ สามหมื่นเก้าพันบาท ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้าจากห้อยก้อยร้อยเอ็ดได้ครับ ตัวนี้ก็ต้นโตดีนะครับ ตัวนี้ก็สามหมื่นหาลูกวิกเบิร์ด สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับ
สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสาม
สวัสดีครับไอ้ ควายเจ้าปีแล้วครับ
สองปีเจ็ดเดือนครับ
สองปีเจ็ดเดือนนะครับควายตัวนี้ เป็นลูกตัวใดครับ
สามเดือน
ลูกเก่าเจริญนะครับควายตัวนี้เป็นลูกเก่าเจริญ สูงประมาณเท่าใดครับ
สูงร้อยห้าสิบสองครับ
ร้อยห้าสิบสองนะครับควายตัวนี้สูงร้อยห้าสิบสอง มาเบิ่งทางท้ายนะครับ หางก็เป็นพุ่มเป็นพวงนะครับ ขนกับเขาดีจับดีครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับไอ้
เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นครับ
แสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับเบิ่งทางหนานะครับ ลูกเก่าเจริญครับหนาเขาเปิดสองปีเจ็ดเดือน ครับผม เปิดไว้ที่แสนหนึ่งหมื่นบาท ไอ้ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เอ่อศูนย์หกสี่สี่
ศูนย์หกสี่สี่
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
แปดหกสอง
แปดหกสองครับ จากห้อย
ห้อยปีครับ
ห้อยปีนะครับ ครับผม
แสนหนึ่งหมื่นบาท
เปิดราคาไปที่แสนหนึ่งหมื่นบาท สนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับไอ้เราได้นะครับ ขอบคุณครับไอ้ครับผม ขอบคุณครับ นี่นะครับ สูงร้อยห้าสิบสอง มาเบิ่ง หนุ่มหน่อยนะครับไอ้สวัสดีครับไอ้ ลูกตัวใดครับไอ้ค่อยน้อยค่อยผูน้อยตัวนี้ ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ ลูกเบิ่มพันล้าน สูงเท่าไหร่ครับไอ้
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดนี่
เป็นลูกเบิ่มพันล้าน โตเหลืองดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับไอ้
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับกล้วยนุ่มตัวนี้ เป็นทางถ่ายครับ สี่หมื่นห้าพันบาท ไอ้ฝากเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
ห้าหกหนึ่งสาม
ห้าหกหนึ่งสาม
ครับผม
จากไสน้อย
สารคามครับ
จากสารคามเลยครับสนจิตสนใจโทรมาต่อรองกับไอ้เราได้แล้วครับ ขอบคุณครับไอ้ สวัสดีครับอ้าย
ครับผม
วันนี้ได้ แม่ท้องหรือจังไดครับ
เพิ่งเซิ่งไปได้ยี่สิบหมื่นไง
โอ้พึ่งเซิงนะครับ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับอ้าย
ร้อยสี่สิบแปดครับ
ช่วยตัวนี้สูงหน่อยสี่สิบแปดได้ครับ พึ่งเซิงได้ได้จักมือแล้วครับ
ยี่สิบกว่าหมื่น
ได้ยี่สิบกว่ามือแล้วครับสูงร้อยสี่สิบแปด ซึ่งตัวใดไปครับ
เซิ่งเพิ่มทรัพย์ครับไว้อยู่บ้าน
เพิ่มทรัพย์ไว้อยู่บ้านเพิ่นนะครับโตเพิ่มทรัพย์ผสมโตนบ่ครับอ้าย
ครับผม
ผสมโตไว้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แสนเจ็ดครับ
แสนเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับผม
ต่อรองกันได้หน่อยเนาะ
ได้ครับ
นี่ครับ เปิดไว้แสนเจ็ดสูงร้อยสี่สิบแปด
ครับเอาสำหรับพี่น้องที่ซื้องัวซื้อควายกันครับเด้อ
นี่นะครับ
เอาเบิ่งดีๆเบิ่งค่าสักก่อนครับ อีกอย่างกับคำบอกคำจานคำเนาะ
ไอ้ฝากเบอร์โทรหน่อย
สัญญา
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ที่งัวควาย
สองสามสี่
สองสองสี่
มาตรวจท้องสิครับ
สองสามสี่
สองสามสี่
มันท้องก็เอาตรวจเบิ่งสักก่อนครับ
ศูนย์หกสามหนึ่ง
ศูนย์หกสามหนึ่งนะครับ
เพื่อ
ครับผม
อยู่ไสเนาะครับไอ้
สบายใจนะครับเนาะ
อยู่โพชัยครับ
อยู่
ตรวจเบิ่งแล้วก็
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ท้องก็
ครับ
ไอ้จักครับแต่มัน
ขอบคุณครับไอ้
ครับ
ท้องก็
ครับผม
พี่น้องก็สิรู้ได้รับประกันกันได้ขายกันครับ
สวัสดีครับห้อยไผ่โอ้ได้แม่ลูกมาเนาะครับ
แม่นครับผม
แม่ลูกมาครับแม่นี่ท้องบ่ครับ
แม่นี่สมแล้วได้
แม่แต่ว่าผสมแล้วลูกตัวแม่นะครับเป็นลูกตัวแม่
รอตรวจท้อง สาวบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ครับมีใบมีหลอด
ต้นโตดีครับใบหลอดครบแล้วครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ดตัวนี้ครับ
แข้งขาคอยอดีเลยไง
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อย สามแปดสามเก้าแล้วกัน
สูงร้อยสามแปดสามเก้านะครับ นี่นะครับลูกแม่ลูกคน
สาวสิบเดือนแล้ว
สูงร้อยสามแปดสามครับเปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไปเก้าหมื่นห้าครับผม
เก้าหมื่นห้านะครับ โอ้ ลูกดีนะครับลูกเยี่ยงก่อนครับลูกบิ๊ก
ลูกบิ๊กเบิร์ดครับผม
ลูกบิ๊กเบิร์ดนะครับ
สิบเดือนครับ
สิบเดือน นี่ครับมาเบิ่งถ่ายเพิ่น แม่ลูก
อันว่าตันนั่ง
ฝากเบอร์โทรนะครับห้อยไฟ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
เก้าสี่หนึ่งสองครับ
เก้าสี่หนึ่งสองนะครับจากห้อยไผ่สารคามนะครับ
ครับผม
นี่นะครับลูกเพิ่นลูกบิ๊กเบิร์ด เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้าสนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับ
ครับผม
เว้าง่ายครับต่อรองง่ายครับส่งฟรีเว้ากันถือใจส่งฟรี
เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายควายนะครับเอาฟัง
ร้อยกิโลครับ
ร้อยกิโลครับขอบคุณครับ
ประกาศครับ อ่าพ่อค้าผู้ใดขาย
มื้อนี้ได้แม่ลูกมาบ่ครับ แม่ลูกเด้อครับลูกผูนะครับ สูงเท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
แม่มันร้อยสี่แปด
สูงร้อยสี่แปด แม่สูงร้อยสี่สิบแปดเด้อครับแม่นี่ เบิ่งลูกลูกผูนะครับ ผสมไปครับแม่มัน
ขึ้นหมู่บ้าน
โอ้ยังยังบ่ทันผสมแม่นบ่ครับ ยังบ่ทันผสมครับ
เรียกพอเลย
ผู้ใดเอาไปก็เรียกพอเอาเลยนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ สูงร้อยสี่สิบแปดเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แสนหก
แสนหกหมื่นนะครับต่อรองกันได้เนาะครับ ครับผมแสนหกหมื่น
ส่งฟรีสองร้อย
ส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามสี่สาม
เก้าสามสี่สาม
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสองครับ อยู่ไสเนาะครับกล้วย
ยูเรียนเนี่ย
กล้วยเฮาอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหล้วครับสนจิตสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับ
บอก
แม่ลูกผูนะครับนี่
แต่แม่ แต่แม่ผมมองผมเขียวเขียวสิบสอง
สวัสดีครับพ่อเอก
ครับ
ได้หยังมาเนาะมื้อนี้
ได้กล้วยปูหน่อยมั้งครับ
เล่นเล่นของน้อยตัวมื้อนี้
ได้ครับของหน่อยครับ
ปูน้อยนะครับ ลูกตัวใดเนาะครับ
เป็นลูกบักโชคไอ้
ลูกโชค
ลูกโชคห้อยหมูไหมครับ
ลูกโชคนะครับห้อยหมูครับผม
แมนของห้อยหมูครับ
กล้วยสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบกล้วยแหละครับ
ร้อยยี่สิบบวกอยู่เนาะครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ เศร้าสามครับ
เศร้าสามนะครับ เปิดไว้เศร้าสามกล้วยผู ลูกโชคนะครับ ของห้อยหมูห้อยห้อยหมู ฝากเบอร์โทรนะครับห้อย
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
หาสี่สาม
ห้าสี่สาม
หาสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่จากห้อยเอกร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผม
ห้อยเอกควายงามนะครับ ขอบคุณครับห้อยเอกครับผม เก้าสามนะครับสองหมื่นสามต่อรองกันได้ครับ
พอให้ไปลูกเพิ่มครับ
ครับผมพอได้เป็นลูกเบิ้ม ขอบคุณครับ